เห็นเนี่ยหนูเนี่ย
ไง
โอ้ยสามตัว
ไปเร็ว
สอง
แกง หนู หนูอยู่ในท่อเอาไม่ได้
เฮ้ยยืนที่แถวๆนั้นนะ
ออกมาแล้วออกมาเอ็งเดี๋ยวไว้นะ มันจะไม่ไว้นะ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ยโดน
ได้ไหม
<laughs>
ปีนตัวช่างเลยเมื่อกี้เนี่ย
ตีตีก็ไม่คุ้มขาเลย ผสมกัน สามสี่ตัวพอแก
กบมั่งเขียดมั่งหนูมั่งเลย
เออผสมกันเลย
พี่เก่ง
ฮะ
มาเห็นทางหนูแล้วอันนี้
ได้ไหมใช่ตัวหนูวะ เออใช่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 
เดี๋ยวหนูเหยียบเดี๋ยวหนูเหยียบเดี๋ยว
อือหือ
จับจับจับ
จับอะไรเลยไม่ให้ตีแล้ว
ตีนถางไว้นี่เออ นี่นี่นี่
แล้วหัวอยู่ไหนแล้ว เอาไป
นะ
เอา
จับดิ
เอาไอ้เอ็งเอ็งจะจับอ่ะเอ็งก็ปล่อย ไม่ตาย ไม่ตายเว้ย
ตาย กระกบสักขนาดนี้
อืมใครตายตายสี่ตัวแล้ว
โอ้โหแม่งมันนอนเฉยอะถ้าไม่เห็นหางอะ
อืม
มันนั่งเฉยมาก มันหันมาเห็นหางพอดี ลองดู
นี่เข้าดูเนี่ย
รู้แล้วแหงแล้วรู้มัน
นี่แอบดูเนี่ยเห็นหน้าเลย
นะ
อืม
นะ
นั่นน่ะ
อ๋อขา
ท่าไหนดาวนะ
ขานะ
เฮ้ย
ทางนี้ก็ออกได้เดี๋ยวหนูอุดอ่ะ จะอุดทางไหนดีวะ
โอ้โหไม่นี่
ฮะ
สามตัว
จะแกล้งหนู
นี่อยู่ในจวง อันนี้สองตัวนี่ นี่นี่หน้าเราเอา นี่เนี่ยหัวอยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ยหัวมันเนี่ยไปแล้วไปนู่นนู่น ไปแล้ว เออ หนึ่ง หัวอีกตัวนะ
ไม่รู้
เข้ารูนี่
โดนปะ
เฮ้ยอยู่ตรงนี้ตัวนะ
เขารู้ไหม
โอ้ดูวิ่งคลิกเลย เข้ารูนี่ เข้ารูนี่
งานยาวเลย
มันทะลุไหนอะ
ไปนี่ออกมาแล้ว ออกแล้วออกแล้ว เย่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 
มาเร็ว
นี่เขารู้นี่ต่อ
นี่
นี่ไปโน่นแล้ว
เอา
เข้ารู้นี่ต่อ
เอาเอา เอาตัวไปไหนอะ
เหมือนเล่นตีตัวต้นอะ
นี่นี่หัวนี่
ไปแล้ว นี่นี่ ไปไหนแล้ว
ได้
โอ้ย
ได้หมด
ได้หมดสามตัวครับ นี่สองครับ
กี่ตัว โอ้โหเพิ่งจะมาได้ตอนท้าย
เป็นพวงเลยครับ
มันต้องมี ไปในนี้น่าจะเยอะ
นี่ตรงนู้นน่ะ